3 สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเริ่มขายออนไลน์ Hi สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำจะมาบอก 3 สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเริ่มขายออนไลน์ อย่างแรกเลยก็คือ เราต้องตั้งเป้าหมายในการขายของออนไลน์นะคะ
Wow.
หลายคนอาจจะคิดว่าน้องน้ำขาตั้งเป้าหมายในการขายของออนไลน์นี่มันสำคัญเหรอคะสำคัญมากๆนะคะ หลายคนรู้ไหมว่าใครที่เข้ามาขายของออนไลน์ แล้วไม่มีเป้าหมายในการขายของออนไลน์เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะแพ้กลับไปทุกรายเลยนะคะ เราตั้งเป้าหมายเลยนะคะว่าเราเข้ามาขายของออนไลน์เนี่ยเราต้องการอะไรจากการขายของออนไลน์นะคะ อย่างน้องน้ำเนี่ยน้องน้ำตั้งเป้าหมายเลยว่าน้องน้ำจะต้องใช้หนี้ 1.3 ล้านให้หมดนะคะ จากการขายของออนไลน์ พอน้องน้ำได้เป้าหมายแล้วเนี่ยปุ๊บน้องน้ำก็จะรู้ step 2 3 4 5 ว่าจะต้องทำอะไรนะคะ สมมุติว่าคุณตั้งเป้าหมายว่าเราอยากมีรายได้เพิ่มจากการขายของออนไลน์ เดือนละ 30,000 นะคะเราก็เขียนไว้เลยว่าต้องการรายได้เพิ่มจากการขายของออนไลน์ เดือนละ 30,000 บาทใช่ไหมพอเราได้เป้าหมายแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มาคิดต่อว่าเราจะทำยังไงให้มันบรรลุเป้าหมายของเรา เท่ากับว่าเราต้องขายได้กำไรอย่างน้อยวันละ 1,000 บาทถูกไหมคะวันละ 1,000 บาทเนาะหรือว่าถ้าใครมีเป้าหมายนอกเหนือจากนี้ก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ เขียนลงไปเลยว่าเราต้องการอะไรบ้างอย่างเขียนให้ละเอียดเลยยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ยิ่งเป้าหมายเราชัดเจนเท่าไหร่ เราจะยิ่งประสบความสำเร็จได้เร็วเท่านั้นนะคะ อย่างที่1นะคะก็คือเป้าหมายในการขายของออนไลน์ทุกคนต้องมีนะคะ ต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะ อย่างที่2ขายอะไร ขายให้ใครและขายยังไงนะคะ ขายอะไรก็คือสินค้าที่เราจะขายนะคะ ต่อจากที่น้ำบอกเมื่อกี้ใช่ไหมก็คือถ้าเรารู้แล้วว่าเป้าหมายในการขายออนไลน์ของเราเนี่ยอย่างสมมุติว่าเราอยากได้รายได้เพิ่มขึ้นเดือนละ 30,000 ถูกไหม แล้วเราต้องทำกำไรอย่างน้อยวันละ 1,000 บาทถูกไหม อย่างถ้าสมมุติว่าเราขายเสื้อผ้ากำไรต่อตัวเนี่ยสมมุตินะว่า100 บาทนะคะ เราจะต้องขายให้ได้อย่างน้อยวันละ 10 ออเดอร์นะคะ วันละ 10 ออเดอร์ อันนี้มันก็จะเป็นแผนของเราที่เราจะต้องเตรียมนะ อันนี้คือแบบว่าประสบการณ์ 3 ปีนะ อันนี้ไม่ใช่ว่าน้ำแบบว่าพอเริ่มขายปุ๊บแล้วน้ำรู้เลยนะ อันนี้น้ำเพิ่งจะมาสะสมแบบประสบการณ์มานะ เอาประสบการณ์ 3 ปีมาบอกให้เลยนะคะเนาะ ถึงแล้ว เราก็จะรู้ว่าเราได้กำไรต่อตัวเนี่ย100 บาท เราก็ต้องขาย 10 ตัว เราจะได้กำไร 1,000 บาทต่อวัน แต่ถ้า เราขายสินค้าที่มันกำไรชิ้นละ 200 บาทล่ะ เราก็จะขายแค่ 5 ออเดอร์นะต่อวันนะคะ หรือว่าเราจะมาขายแบบนี้ดีนะคะ การที่แบบว่ายอดขายเนี่ยเราก็จะน้อยลง เราอาจจะทำสำเร็จได้ง่ายกว่า 10 ออเดอร์ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าขายสินค้าที่มีกำไรต่อชิ้น 500 บาทเลย ก็คือแบบกำไรเยอะเลย เราก็จะขายแค่วันละ 2 ออเดอร์เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ใช่ก็แล้วกันเนาะ แต่อย่างน้ำถ้าให้น้ำแนะนำเนี่ย น้ำแนะนำว่าขายของที่กำไรต่อชิ้นเนี่ยมันหนักแล้วมันจะแบบว่าไม่รู้สิ น้ำคิดว่าขายของที่กำไรเยอะมันขายง่ายกว่าขายของที่กำไรน้อย อันนี้ส่วนตัวนะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าถนัดแบบขายกำไรน้อยแล้วขายแบบปริมาณเยอะก็แล้วแต่คนนะคะเนาะ ต่อไปขายให้ใครนะคะ พอเราได้สินค้าแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ต้องรู้ว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเป็นใคร กลุ่มลูกค้าของเราอยู่ที่ไหน พฤติกรรมของลูกค้าเราเนี่ยเขาเป็นยังไง เขาชอบซื้อผ่านทางไลฟ์สด หรือเขาชอบซื้อผ่านรูป หรือว่าเขาชอบซื้อผ่านรีวิวที่เป็นคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยมีเยอะในแพลตฟอร์มไหนบ้าง ลูกค้าเราอาจจะมีเยอะใน Facebook ลูกค้าเรามีเยอะใน TikTok ลูกค้าเรามีเยอะใน Twitter ลูกค้าเรามีเยอะใน IG อย่างเงี้ยนะคะ ศึกษาไว้ให้หมดเลย ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี ข้อมูลยิ่งมากเรายิ่งทำงานง่ายนะคะ
Wow.
ต่อไปขายยังไง พอเรารู้แล้วใช่ไหมว่าลูกค้าเราเนี่ยอยู่ที่ไหน มีเยอะในแพลตฟอร์มไหน เราก็ลุยเลย เราก็ศึกษาช่องทางการขายเลย สมมุติว่าอย่างน้ำไลฟ์สดใช่ไหม ลูกค้าส่วนมากก็จะอยู่ใน Facebook ถูกไหมน้ำก็ศึกษาเลยข้อมูล Facebook ว่าเราจะไลฟ์ตรงไหนกลุ่มไหนใน Facebook เนี่ยมีกลุ่มอะไรบ้าง อย่างน้ำขายกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ไหมน้ำก็จะไปเพิ่มกลุ่มเข้าไปในกลุ่มแบรนด์เนมกลุ่มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ศึกษาช่องทางการขายของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้ารู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้าของเราอ่ะอยู่เยอะตรงไหนเราไปดันตรงนั้นแทน อย่างที่3อย่างสุดท้ายอย่างท้ายสุดและสำคัญมากนะคะ ถ้าไม่มีสิ่งนี้ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะ อย่างที่3ก็คือใจต้องพร้อมนะคะ ใจต้องพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหา ใจต้องพร้อมที่จะรับเรื่องราวต่างๆให้ได้ ต้องสู้นะคะ ต้องมั่นคง ต้องแน่วแน่ ต้องเขาเรียกอะไร ต้องอย่าเขวนะคะ อย่าหลุดโฟกัสนะคะ อย่าหลุดโฟกัส บางคนเนี่ยเข้ามาขายของออนไลน์ เห็นคนนู้นประสบความสำเร็จ เห็นคนนี้ประสบความสำเร็จก็อยากจะทำบ้าง อยากจะขายบ้าง แต่ว่า ไม่มีใจเลยคืออยากได้อยากมีอย่างเดียวแต่ว่าใจอ่ะไม่ได้เลยอ่ะแม่ค้าออนไลน์นะคะมีมากมีไม่รู้กี่ล้านคนในประเทศไทยนะคะแต่ว่าประสบความสำเร็จแค่ 1-2 ส่วนเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าอะไรไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าใจไม่สู้ไงนะคะการเป็นแม่ค้าออนไลน์เหนื่อยมากนะคะวันวันหนึ่งเนี่ยต้องทำทุกอย่างต้องรู้ทุกอย่างการตลาดก็ต้องรู้สินค้าก็ต้องรู้แพ็คของยังไงก็ต้องรู้ส่งของยังไงก็ต้องรู้บัญชีก็ต้องทำนะคะคือเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยแม่งต้องทำทุกตำแหน่งนะคะเราต้องทำเป็นต่อให้เรามีแอดมินต่อให้เรามีทีมงานเราก็ต้องรู้ระบบการต่างๆนะคะเนาะมันถึงจะแบบไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะคะถ้าใครมีแอดมินมีกำลังที่จะจ้างแอดมินนู่นนี่นั่นนะเราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องแบบสั่งงานเขายังไงอะไรยังไงอะไรแบบไหนแบบนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ3สิ่งที่ต้องรู้ก่อนขายออนไลน์เป้าหมายในการขายออนไลน์อย่าลืมยิ่งละเอียดยิ่งดียิ่งชัดเจนเท่าไหร่เราจะประสบความสำเร็จเร็วเท่านั้นนะคะ 2 ขายอะไรขายยังไงและขายให้ใครนะคะเตรียมข้อมูลให้ดีศึกษาข้อมูลให้เยอะให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ 3 ใจเราต้องพร้อมพร้อมที่จะสู้กับปัญหาพร้อมที่จะขายดีด้วยนะขายดีแล้วมีปัญหาก็มีนะรู้หรือเปล่านะคะพร้อมที่จะแก้ปัญหาพร้อมที่จะสู้กับปัญหาพร้อมที่จะขายดีนะคะคือต้องพร้อมทั้งหมดนะคะไม่พร้อมไม่ได้ค่ะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะมาแบ่งทริคง่ายๆนะคะที่ทุกคนควรจะมีนะคะทุกคนควรจะเตรียมพร้อมก่อนการขายออนไลน์นะคะรับรองว่าถ้ามี3สิ่งนี้ถ้าเราชัดเจนกับ3สิ่งนี้เนี่ยการที่จะขายออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ยากแน่นอนนะคะโอเคค่ะวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะถ้าใครมีคำถามหรืออยากรู้เรื่องราวอื่นๆนะคะเกี่ยวกับการขายออนไลน์นะคะก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากเพจนะคะ Vintage House Brand Name นะคะเป็นแบรนด์เนมแท้สไตล์วินเทจนะคะเนาะส่วนมากน้ำขายผ่านทางไลฟ์สดนะคะแล้วก็ฝากที่ว่า Channel ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งไว้ด้วยนะคะเผื่อวันไหนที่น้ำมีคลิปใหม่ๆออกมานะคะทุกคนจะได้อัปเดตก่อนใครเลยนะคะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า